นะคะ ก็กลับจากตลาดนะคะ ก็พานางเอกนะคะ มาเก็บข้าวนะคะ นาใครไม่รู้แต่ว่าข้าวเราต้องเก็บเอานะคะนะคะ บรรยากาศนะคะ ท้องนานะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เราก็
โอ้
มาเก็บนะคะ เก็บตรงที่นานาตรงที่เจ้าของเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทุกวันนี้เขาก็จะมีตั้งแต่รถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวข้าวนะคะ ก็แรงงานคนจะไม่มีแล้วนะคะ ทุกวันนี้น่าจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะเป็นรถเกี่ยวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นาที่แบบว่านาที่มันไม่เยอะอะไรเงี้ย เจ้าของเขาก็จะเกี่ยวเองนะคะ ใช้เคียวใช้อะไรเกี่ยวนะคะนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆเลยนะคะ ก็จะออกมาดูข้าวนะคะ แล้วก็ปิตะนอนตะนอนมีพิน
เออนอนอยู่หั่นล่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ไอรินบอกว่าทัดนอน
ก็จะมีป่าองป่าอ้อยมีอะไรด้วยนะคะ
พักนอนเลย
ไม่นอนหรอก มีพินเจ้าหุ่นบ่ยางไปเบิ้งทั้งพุ่นนะ เนี่ย ขอบคาง
เห็นแล้ว
ขอบนี่แม่มึงนี่
มันบ่มีไปหาหม่องอื่น
เดี๋ยวขอบมึงเนี่ยเจ้าคือว่าเบิ้ง
มาแล้ว
นั่นน่ะห่วงเต็มอยู่ปัดสีห่วงหาห่วง ไอรีนทำไมไม่เก็บเอาเนี่ย ตรงเนี้ยรวงใหญ่มาก เนี่ย ทำไมหนูไม่เก็บเอา
ไหนอะ
ฮะ
ไหน
นี่ไง ตรงที่ป้าบอกอ่ะ เนี่ย มันยังมีเม็ดข้าวอยู่เลยนะน่ะ น่ะ
เก็บมาไอริน
น่ะ เห็นไหม เออ น่ะ นั่งลงอยู่น่ะ เออ เม็ดข้าวมันยังมี อันนั้นมันไม่ใช่ เออ นั่นแหละ เออ น่ะ ข้าวเยอะเลย น่ะ แล้วก็ข้างบนอีกนะ เห็นไหมน่ะ น่ะ ตรงนั้นน่ะ ตรง ตรงที่มีไม้อ่ะ เห็นไหม น่ะ ขยับเข้าไป เนี่ยที่มีไม้อ่ะ เหมือนไม้เรียวอ่ะ เห็นไหมเออ นั่นแหละ เออ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ วันนี้พาสาวนะคะ ในเมืองนะคะ มาเป็นสาวบ้านนอกแล้วนะคะ สาวสวยจากนนทบุรีนะคะ นี่ค่ะ น้องไอรีนนะคะ
ว้าย
อ้าว อะไร
พี่อย่ามาถ่ายหนูสิ
โอ้โห ประกายเป็นสาวหาเก็บข้าวแล้วทีเนี้ย จากเป็นสาวในเมืองนะคะ มาหาเก็บข้าวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะคะ
มาต่อยไข่มดแดงเนี่ยมา
หางบักไงเด้ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บ้านนอกเรามันไม่มีงงมีงานอะไรนอกจากจะเข้าไปในเมืองนะคะ ไปอำเภอใหญ่ๆ จังหวัดใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีงานให้ทำนะคะ
เขาคือสิว่าไอรินเขาคือสิว่า
นั่งค่ะ
รถจับเด็กน้อยไปและเด้เนาะบ่เห็นจักเที่ยอะไร
นี่แหละค่ะบรรยากาศทักทายนะคะ ไม่มีขากล้องหรอกค่ะ ก็ใช้อย่างนี้เอาละค่ะ รีวิวบรรยากาศให้ดูนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนว่างอีกนะคะ จะไปรีวิวสวนผักให้ดูนะคะ ผักกำลังเกิดนะคะ
เดี๋ยวให้ผักสลัดเกิดก่อน
หุ้ยสลัดแก้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ